สวัสดีค่ะ วันนี้สาวพรจะพามาทำปลาส้ม ปลาตะเพียนจ้า อันนี้ก็ปลาตะเพียนแช่ฟิตมาจ้า ก็มาทำการละลายให้มันละลายน้ำแข็ง แล้วก็ล้างทำความสะอาด เอาขี้เอาไขมันมันออกจ้า ตอนนี้เราก็ทำการบั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปหมักเกลือจ้า แล้วก็หมักแบบนี้ไว้ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมง แล้วเราก็มาล้างน้ำเกลือออกจ้ะ ล้างเกลือออก อันนี้คือข้าวสวยจ้า ข้าวสวยแช่น้ำ ก็บดกระเทียมจ้า เครื่องก็บดประมาณประมาณนี้จ้า นี่เราก็ล้างปลาเรียบร้อยแล้วจ้า ล้างเกลือทิ้ง แล้วก็จะทำการหมักปลาส้ม โดยที่ใส่กระเทียมลงไปจ้า กระเทียมบดใส่เยอะๆจะได้หอมๆ เยอะไปหรือเปล่า กะกะเอาจ้า ไม่มีสูตรหรอกจ้า กะกะเอา ก็ใส่ข้าว ใส่ข้าวลงไปจ้า ข้าวที่เราแช่น้ำไว้ แช่ไว้ให้มันบานๆออกหน่อยนึง แล้วค่อยเอามาทำ ใส่กับปลาส้ม ใส่กับปลา จ้า ก็ จัดการมันเลยจ้า ไม่ต้องใส่เกลืออีกจ้า นวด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 ให้มัน จนปลาเรา นิ่มเลยจ้ะ เก็บไว้ประมาณสามวัน สามสี่วัน ไม่มีแดด มันก็ สี่วันห้าวันถึงจะเปรี้ยวจ้า ถ้ามีแดดก็เอาผึ่งแดดไว้เนี่ย สองสามวันก็ กินได้จ้ะ แต่ช่วงนี้ไม่มีแดดจ้า มีแต่สโนว์มีแต่ ท้องฟ้าครึ้มครึ้ม แล้วก็จะปรุงใส่ด้วย ชูรส ชูรสกับน้ำตาล น้ำตาลนิดหน่อย ใส่น้ำตาลไปด้วยจ้ะ นี่คือน้ำตาล ใส่ประมาณนี้ อันนี้ ผงนัว ประมาณนี้จ้ะ นวดนวดมันไปอีกจ้า ปลาก็ตัวใหญ่มาก ตัวเล็กตัวใหญ่ เพิ่งนวดก็หอมแล้วจ้า หอมกระเทียม หอมกระเทียม สูตรนี้ไม่ต้องกลัวเน่า ไม่มีเน่าจ้า นวดมือเดียว มือหนึ่งถือ กล้อง ไม่มีขาจ้า ไม่มีขาตั้งกล้อง นวด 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 ให้มันนิ่ม พอนวดได้ที่แล้วก็เอาน้ำแช่ข้าวของเรานะเทลงให้มันท่วมตัวปลาเลยจ้ะก็เอาข้าวยัดยัดเข้าไปในท้องมันจ้าให้เต็มเต็มเลย ยัดเข้าไป
ไปเซอร์ไพรส์หวานใจ ทันใดบังเอิญเห็นหนุ่มน้อยจุนชอนกำลังคุยกับเด็กแก้วสาวอ่อน ไม่คิดว่าหล่อนจะรู้เรื่องของครอบครัวยากจน และเตรียมเงินร้อยล้านมาให้จุนชอนยืมเหมือนกัน
แล้วก็ยัด
แถมยังเข้ามาสวมกอดจุนชอนเพื่อปลอบประโลมกันแบบเกินคำว่าเพื่อน จนน้องสาว
จะได้เข้าเนื้อเข้าน้ำ
ที่อกซ้ายเธอคิดว่า
นี่เราก็ใส่ยัดเข้าใส่จนหมด
ปลอดภัย และนี่ยังเป็นวันสุดท้ายที่เธอได้เห็นหน้าหวานใจในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก่อนเข้ามหาวิทยาลัย และหลังจากนั้นชีวิตของยาจกจุนชอนก็ผกผันอยู่แล้ว
เรียบร้อยจ้ะ
สอบจบเป็นเวลา
เรียบร้อยปลาส้ม ปลาส้มปลาตะเพียนของเราก็เสร็จเรียบร้อยจ้า
คนรับใช้หรือว่าเรียกได้ว่าถูกเด็กเปรี้ยว
เดี๋ยวมาเจอกันอีกสามวัน
คุณชอน
จะมาทอดให้ชิมจ้า
ปารีสมาตามหาแต่เพื่อนฝูงใช้ชีวิตอย่างไร้ตัวตนอยู่
วันนี้วัน
จนมาวันหนึ่ง
อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ วันเสาร์
ของที่แย่งเพียงได้เลี้ยง
อีกสี่วัน
ของคุณหนูแต่จุนชอนเองก็ที่ดีใจ
อืม ใช้เวลาตั้งสี่นาทีแล้วเนี่ย ยังทอดไม่เสร็จเลย
คิดว่าเขาเป็นเด็กที่ดีแน่ขณะคุยขับของเธอกับบิดาก่อนแต่ละ
นี่จ้ะ น้ำที่เราแช่ข้าวสวยนะ เทลงไปเลยจ้า
สมกับเป็นลูกเศรษฐีหรือว่าเธอจะรู้ว่าฉันคนตลาดร่างและเป็นคนส่งข้อความตอนเช้า ไม่ได้เสียความเสียใจโดยที่แท้และอาศัยจังหวะตอนตัดภาพที่ทุกคนปิดสินค้าและแกล้งทำเป็นเปลี่ยนวิทยุตามลำพังและนำมาทำความสะอาดเป็นมนุษย์สงสาร
นวดได้ที่ปานยุ่มแล้วแล้วก็ โอเคเลยจ้า
สอง
นี่ก็
สอบกับแฟนก่อนถึงจะแกะ
สำเร็จ
สวยล้ำแต่ใครจะไปคิดว่าในตอนนั้น
สำเร็จลุล่วง
จากไป ที่ให้จากไปจากมือถือของเธอ ของเลือดจนภาพทำงานไปถึงสูง พอจะบอกได้ไหมว่าใคร
ประมาณนี้จ้า
ฉันจะใช่แกของฉัน
แล้วรอ
แล้ว
รอชมผลงาน
ดูด้วยความแปลกใจ ปรากฏ
อีกสามวันเจอกันจ้า
งานนี้ทำเอาซุนเฉินตาเหลือกและนั่นก็ทำให้
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์สี่วันจ้า
เป็นการ
รอชิมวันเสาร์
ที่น่าอับอายตั้งแต่จะอยู่ที่นั่นไป
เพราะช่วงนี้อากาศเย็นไม่มีแดดเลยจ้า
ทำไมเธอ
ใช้เวลานานในการหมัก
เล่าสาธยายให้ฟังอย่างเจ็บแสบว่าหลังที่นายยาจกยืมเงินนิดหน่อยเลยได้เก๊มาทำงานใช้หนี้ก็เท่านั้น เชื่อฉันเถอะถ้าเป็นเรื่องเงินคนอย่างคนน่าเชื่อใจ
เจอกันอีก
ศักดิ์ศรี
สี่วันจ้า
นั่นทำให้น้องจำ
เพิ่งทำได้หนึ่งวันจ้า หอมมากเลย หอมกลิ่นกระเทียม ใส่กระเทียมเยอะๆ ถ้าอยากให้หอม ไม่มีแดด ถ้ามีแดดเนี่ย สองวันก็เปรี้ยวแล้วเนี่ย วันนี้อากาศครึ้มมากเลย เพิ่งได้หนึ่งวัน หอมแล้ว ตัวปลาก็แน่นมากเลย แน่นมากเลยจ้า